6 โมง 7 โมง ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม บางจาก เส้นทางเขาใหญ่ ป๋าเติมน้ำมัน นึกว่าเติมไปแล้ว นึกว่าเติมแล้ว ผมนึกว่าป๋าเติมน้ำมันแล้ว เอาเหรอ ผมเติมมาซะเต็มถังเลย <laughs> 17 ลิตร 17 ลิตร อ๋อ ต่างกัน 4 ลิตร อันนี้คือจะเข้าแล้วใช่ไหม ไป ไป โอเค ไปต่อครับ เติมน้ำมัน ขึ้นไปไม่มีปั๊มนะ เติมน้ำมันตุนไว้ก่อน เอ้ยมัน จริงๆมันเข้าได้หลายทางเนาะ ใช่ใช่ ฮะ เออ เหมือนทางเข้ามันจริงๆมันอาจจะไปอาจจะเตลิดไปอีกนะ ที่แบบว่าไปแล้วไปแป๊บเดียวมันถึงทางเข้าแบบ เข้าใหญ่เลยเออ นี่แหละมันดี เออ <laughs> การเดินทางก็อย่างนี้แหละมันสนุกถ้าตรงมากก็ไม่สนุกนะ <laughs> จอดกินข้าวก่อนนะครับผม พักกินข้าว โอ้ถึง100 โลแล้วนะปะ100 กิโลนั่นเรามาเนี่ย100แล้วนะผมจับมาอยู่ ข้าวเช้า
เช้าก่อน
ข้าวเช้าเนาะ
มอสพลาดแล้วเดี๋ยว วิวสวยกว่านี้เดี๋ยวทีล่าถ่ายให้ดูอีก
เออ พลาดแล้วเนาะ
พลาด
มอสจังจัง
ไม่เป็นไรไม่ใช่พลาดเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมา
ฮะ เจ้าน้ำ สวยอยู่ แต่อีกสักรอบ
มาอีก
อีกสักรอบหนึ่งนะ
โอ้ยสวยแล้ว
ฮะ
สวยแล้วใกล้
โอเคไปต่อดีกว่าเรา สถานีต่อไปเนาะ
อันนี้ต่อไป
จุดแรก ผ่านไป ไปจุดที่สอง ฮะ
ขวดน้ำน่ะขวดน้ำไปใส่น้ำตกไปฝากไอ้มอส
น้ำตก เหรอ <laughs> ไฟมอสเหรอ ได้ยินเสียงน้ำก็เย็นแล้ว แต่อยากเห็นไอ้นี่เหรอ เห็นลิงอ่ะ
เดี๋ยวขี่ไปก็เจอ
ฮะ
เดี๋ยวขี่ไปเดี๋ยวก็เจอ
อยากเห็นลิงเราก็
เดี๋ยวมันออกมาเลยเดี๋ยวข้ามถนน เดี๋ยวทางไปนู่นน่ะทางขึ้นผาเดียวดายอ่ะ
อืม
มอสเองดูทางลงอ่ะโคตรลำบากไอ้ที่ยังอุตส่าห์ที่ไปเอาของฝากไปให้เองอ่ะไปเอาน้ำตกอ่ะเดี๋ยวเองรอเอา
ชวนมาไม่มา
ชวนมาไม่มา จะซื้อของฝากก็ไม่มีเงินเดี๋ยวเอาน้ำตกนี่แหละไปฝาก
ถ้าคนไม่หนุ่มไม่ขึ้นลงไม่ได้นะ แสดงว่าเรายังไม่แก่นะ
โอ้เรายังทำงานเราเพิ่งวัยรุ่นตอนต้นอยู่เลย
แสดงว่าใครขึ้นตรงนี้ได้ก็ยังแสดงว่ายังหนุ่มอยู่ โอ้โหสวยมาก ไอ้มอดพลาดแล้ว สวยสวย
ผมว่าคนสมัยก่อนทำไมเขาอยู่ได้เนาะ ต้องมีแอร์ไม่ต้องมีพัดลมเนาะ
อยู่ตรงนี้ ขึ้นแล้วครับทีนี้ กลับแล้วนะครับ กลับแล้ว ตอนขึ้นรู้เรื่องเลย
มอสดูเหงื่อ feel เดียวกับขึ้นเขาจอมทองอะมอส
โอ้ต้องการน้ำเลยตอนนี้ ป๋าหาน้ำกิน ป๋าเดินชิวเลย ผมหอบเลย เนี่ย รู้ว่าแก่ไม่แก่ตอนขึ้นนี่แหละ
แต่ว่าไปขึ้นเขาจอมทองด้วยกัน รับรองทีล่าจะว้าวกับวิวข้างบนมาก
โอ้ย ว้าวกว่านี้อีก
โอ้ รับรองว่า ติดใจอะเอ้า แบบธรรมชาติสุดๆ360
ตอนนี้เราจะไปไหนต่อนะป่า
ไปผาเดียวดาย
ผาเดียวดาย เป็นจุดที่3
กิโล2.3
ฮะ
ที่เราเดินแค่900เมตร
ไปไหน
อันนี้2 กิโลครึ่ง
น้ำตกผากล้วยไม้
เอาไว้ก่อน
<laughs> ฝากไว้เที่ยวหน้า
2.3
เดี๋ยวมันจะไม่ครบ
2โลครึ่ง
ฐานเนาะ เออ
เยอะนะ
ไปให้มันครบเออนั่นเราก่อน2 กิโลกว่าเลยเหรอ
2.3อ่ะ
เออ เดินไม่ถึงหรอกเนาะ
เดินได้แต่ว่าเราต้องฟิตพอสมควร
2กิโลกว่าเลยนะ
เราต้องฟิตพอสมควร หมายถึง ขาเราอ่ะ
ฮะ
ขาเราต้องฟิตพอสมควรอ่ะ
ใช่
เพราะมันเดินขึ้นขึ้น มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็คงอีกเป็นชั่วโมงอ่ะ
อันนี้ผาตอมใจ
เฮ้ยไปได้
ผาเดียวได้ <laughs> ถอดสวิตช์ ไป ผาเดียวดาย นี่จุดที่3ก็ทำบันไดดีเนาะ
ใช่
ไม้อย่างดีอ่ะ
โอ้แล้วไม้แบบมีแต่แบบ หนาๆไม้ใหญ่อ่ะ
เออ ไม้ดีไม้ไม่ผุอ่ะ ไม้เนื้อดีเลยเนาะ คือทำแล้วทนเลยเนาะ ใช้เวลานานแต่ ไม่น่าชันเท่าไหร่หรอก
อ๋อนี่ไงเฟิร์นตีนตุ๊กแก
เฟิร์นตีนตุ๊กแก นี่เหรอ
นี่ไง
มันน่าจะมีลิงให้เห็นมั่งเนาะเวกโบกเวกไว มันเป็นอุทยานมันน่าจะมีเนาะแต่มันไม่มีอ่ะ โอ้เย็นเย็น เอาละครับตรงนี้ของจริงครับ
นี่ผมจริงใจถึงแล้ว
ของจริงละ ชอดเขาใหญ่ ถึงแล้วนะครับ และแล้วเราก็มาถึง ผาเดียวดาย อันตรายอย่าเข้าใกล้ริมหน้าผา ที่นี่ก็สวย ธรรมชาติหลากหลายบนผาเดียวดาย กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงยัง เหมือนจะหิวข้าวแล้วเนาะ
ไข่เจียวหมด ไข่เจียวมีจำนวนจำกัด
จริงเหรอ อ้าว
วันละ 3 ตัน
วันละ 3 ตัน ขึ้นจากผาเดียวดาย มอสพลาดแล้ว หรือว่ามันบอกว่า หรือมันจะพูดในใจว่า เออ <laughs> เห็นเราขึ้นนี่เหนื่อย ทำไมชื่อผาเดียวดาย ก็ไม่มีใครคบเหรอ ฮะ มาคนเดียวเหรอ เออ ทะลุออกมาตรงนี้
โอ้ย พักก่อนไหม นั่งก่อนก็ได้
พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมไปถ่าย
มอส มอส ไม่ชัน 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 วิ่งขึ้นได้สบาย <laughs> เอ็งลองมาดู ผมลองแล้วสบายมาก
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน
อะไร น้ำมัน
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันอยู่ไหน อ๋อ เติมมา เดี๋ยวเติมให้
91 ถอดกุญแจ อะไรนะ
4283 ฟุตหรือฟิตไม่รู้อะ ใครขี่จักรยานขึ้นมา มาถ่ายรูปนี้ แต่เรามอไซค์ขึ้นมา ไป กินข้าวดีกว่า
ไม่ใช่หมดแล้วหรือ
โอ้ย ที่บ้านไม่มีไข่
มา ฮะ
ที่บ้านไม่มีไข่
ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ต้องมากินที่นี่
มากินที่นี่ มากินที่นี่นะ
ไข่หมดที่บ้านไข่หมด
ไข่เจียวก็อร่อยนะ สุดยอด ตอนนี้เรามาถึงวัดอะไรนะ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่
ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก ไป น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของทริปนี้นะ